ผัดต้นอ่อนทานตะวัน วิธีการผัดแบบง่ายๆส่วนผสมที่ใช้แบบผัดผักบุ้งไฟแดงผัดเสร็จแล้วได้ความน่ากินแบบนี้ส่วนผสมที่ใช้ตามที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ขั้นตอนแรกมาทำซอสผัดก่อนพี่บ่าวใช้น้ำซุปร้านข้าวมันไก่สองช้อนโต๊ะซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงซุปหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาแล้วก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากันได้แบบนี้พักไว้ก่อนทีนี้มาดูส่วนของกระเทียมพี่บ่าวใช้กระเทียมจีนหนึ่งหัวก็เอามาทุบๆพอแตกพริกจินดาหั่นหั่นแบบนี้หนึ่งเม็ดหั่นประมาณสามชิ้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสี่ช้อนโต๊ะพอน้ำมันควันขึ้นแบบนี้ก็เทน้ำมันออกไปจะใช้วิธีการผัดแบบกระทะร้อนน้ำมันเย็นเทน้ำมันออกไปแล้วก็ใส่น้ำมันใหม่ลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะเราจะเปิดไฟแรงสุดเลยสำหรับเตาแรงดันต่ำแบบนี้แล้วก็เอากระเทียมพริกจินดาลงผัดใช้เวลาผัดตรงนี้ไม่ถึงสิบวินาทีเอาต้นอ่อนทานตะวันใส่ลงไปได้เลยแล้วตามด้วยซอสผัดที่เราผสมไว้ทีนี้ก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีใช้เวลาในการผัดไม่นานตอนนี้ดูเหมือนว่าน้ำมันจะแห้งๆแต่พี่น้องไม่ต้องเติมน้ำเดี๋ยวน้ำจากต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยจะออกมาเนี่ยพอผัดผัดไปน้ำเริ่มออกมาแล้วสังเกตดูพอต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยเริ่มนุ่มก็เป็นว่าใช้ได้แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วพอเรามาเทแบบนี้ก็เห็นว่ามีน้ำจากต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยออกมาด้วยเมนูนี้จะกินกับข้าวต้มข้าวสวยหรือจะกินเล่นๆก็ได้ปริมาณส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้เนี่ยได้ความอร่อยลงตัวไม่เค็มวิธีการทำก็ไม่ยากพี่น้องลองทำดู